ก็นี่ยกขึ้นมาสองอย่างสองข้อ
ทีนี้
หลัก
ที่โยมอาจารย์เอามาก็เลยด้วยเหตุนี้แหละ
ๆค่ะ
เท่าที่อาตมาฟังและอาตมาอ่านมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ประมวลได้อย่างเงี้ย
ท่านอาจารย์มหายก เรื่องหมวดนิวรณ์ขึ้นมา เพราะนิวรณ์เนี่ยขณะที่ดูอิริยาบถอยู่นี่นิวรณ์ก็เกิด
นิวรณ์ก็เกิด
ทั้งหมดทุกประเภททั้งนิวรณ์ทั้ง 5 ประการ
กามนิวรณ์เป็นต้นพยาบาทอะไรเนี่ยเกิดหมด
สามารถจะเกิดได้หมด
ใช่
ค่ะแต่นิวรณ์เนี่ย
เห็น
เป็นกรรมฐานที่อยู่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ใช่ใช่
ไม่ใช่อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน
คือไปเห็นได้ เราอยู่กายแต่ว่าเวลาเกิดนิวรณ์ก็จะเห็นได้
อ๋อ ค่ะ
จิตก็เหมือนกันจิตมีราคะจิตมีโทสะจิตมีโมหะ
อืมอืม อืม
ก็จะสามารถไปเห็นได้
เวลาความรักความชอบเกิดขึ้นหรือความไม่ชอบเกิดขึ้น
ใช่ก็เห็นได้ ก็เห็น
ผู้ปฏิบัติกายนุปัสสนากาย วิปัสสนานี่สามารถจะเห็นจิต
จะเห็นได้
ชอบก็มีจิตที่ไม่ชอบก็มีสามารถจะเห็นได้
ใช่ เวทนาทั้งเก้าเนี่ย
อ๋อ
ผู้ปฏิบัติอยู่ก็เห็นได้
อ๋อ อ๋อสุขเวทนาก็มีอยู่หรือทุกขเวทนา
สุขใช่เวลาเราเปลี่ยนใหม่ๆ
อ๋อ
<laughs> ถ้าเราทุกข์ก็เห็นชัดอยู่แล้วเพราะว่านั่งก็ปวดหลัง
อืม อ๋อ
แล้วก็อุเบกขาก็ตอนที่ นั่งไปสักหน่อยหนึ่งหรือบางครั้งมันยังไม่ปวดมันก็ไม่ปวดมากแล้วก็
อืม
ไม่สบายอะไรเนี่ยมันกลางๆก็เป็นสุขเป็นอุเบกขา
ค่ะ
ก็เห็นได้อีก
อ๋อ
สรุปแล้วเราอยู่กับฐานของเรานี่แหละ ฐานคือยืนเดินนั่งนอนนี่แหละ
อ๋อ เวทนาก็มีจิตก็มี
ใช่เห็นหมดเลย
นิวรธรรมทั้งหมดก็สามารถจะเห็นได้รู้ได้
ใช่ ยังอาจารย์พระนันตาพูดเลยตรงเป้งเลยเขย่าถึงกันหมดเลย
อ๋อ นั่นเดียว หรือว่า จับโคนก็กระเทือนไปที่ต้นหรือว่าจับโคนต้นก็กระเทือนไปถึงปลาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
แล้วอีกโยมอาจารย์ ในขณะที่เราใส่ใจทุกข์อยู่
ค่ะ
อย่างเงี้ยใส่ใจทุกข์อยู่
ค่ะ
หมายความว่าแม้ชาวบ้านเขาอ่ะเขาสามารถรู้ทุกข์ตรงเนี้ยจัดเป็นสติปัฏฐานไหม
เอาไม่เป็นนะคะ
ทำไมโยมอาจารย์
ก็เราเป็นทุกข์นะก็ไม่ได้รู้ว่ารูปเป็นทุกข์หรือนามเป็นทุกข์เห็นไหม
แสดงว่า
ต้องจำกัดความด้วย
โอ้โหเจ้าเกี่ยวกับ
ค่ะ
แม้ชาวบ้านเขารู้ว่าเขานั่งนี่ก็ยังไม่
ไม่เป็นนะคะ
เป็นสติปัฏฐาน
ค่ะก็เรานั่ง
เพราะว่าเรานั่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมาศึกษารูปนามให้เข้าใจซะก่อน
สติปัฏฐานนี่ ก็จะต้องค่ะ
คือหมายความว่า คนที่ปฏิบัติสติปัฏฐานก็ไม่ปฏิบัติ ก็คือมีความรู้ต่างกันนั่นเอง
ค่ะต่างกัน
ไม่ว่าอิริยาบถก็ดีไม่ว่าทุกข์ก็ดีเหมือนกัน
ค่ะเขาต้องการจะนั่งจะคิดจะนั่งทำไมนั่งให้สบายก็ได้ นั่งเพื่อทำงานการอย่างอื่นก็ได้ เขาไม่ได้นั่งแก้ทุกข์เพราะว่าเขาไม่รู้เป็นรูปนั่งและไม่รู้ไอ้การนั่งที่ปวดเมื่อยนี้มันเป็นทุกข์เขารู้แต่ว่าเราไม่สบาย
อ๋อ โอ้มีแต่เรานำหน้าเนาะ
ค่ะ
ไม่มีรูปไม่มีนามนำหน้า
ค่ะ
<laughs> ก็คือ อย่างถามอาจารย์ชัยวัฒน์ท่านก็ตอบดีนะ ท่านบอกว่า คนธรรมดา ใช้อิริยาบถกับผู้ปฏิบัติใช้อิริยาบถเหมือนกัน คนธรรมดาไม่รู้ แต่ผู้ปฏิบัติรู้ รู้ว่าใครเดิน
ค่ะ
รู้ว่าใครเดินแล้วก็อาการเดินเป็นของใคร และเพราะเหตุไรจึงเดิน มีความรู้รูปนามดีกว่า
ค่ะ
ต่างกันอย่างนี้ว่างั้น อันนี้ก็ ถามต่อไปโยมอาจารย์ สติปัฏฐานที่บอกว่า เป็นไปเพื่อละอนุสัยนี่อยากให้โยมอาจารย์พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้เป็นวันวิ อะไรปุจฉาวิปัสสนา
โอ้เดี๋ยว
ปุจฉาวิสัชนา
คำถามนี้พอแล้วยังไงโยมอาจารย์
เอาเลยฮะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วให้ของท่านอีก เอาคำถามนี้ครับสุดท้าย
ก็ดีค่ะเพราะจะได้
เดี๋ยวถามมากเลยโยม
ชัดเจนดี ชัดเจนดีในเรื่องของการพิจารณากายเวทนาจิตและธรรม นะฮะก็ชัดเจนดีมากเลยผู้ที่ไม่เข้าใจก็จะคิดว่าทำไมให้กำหนดอิริยาบถอย่างเดียวทั้งๆธรรมะอื่นๆก็มีอยู่ เพราะว่าเวทนาเกิดขึ้นก็น่าจะเปลี่ยนไปกำหนดเป็นนาม นามเวทนาเพราะเวทนาเป็นนามไม่ใช่รูปเป็นเวทนาว่าอย่างนี้ก็มีนะฮะในเรื่องการพิจารณาอิริยาบถเนี่ยเขาค้านเหมือนกัน มีอย่างเหรอเวทนาเนี่ยสุขก็ตาม ทุกข์ก็ตามนะฮะสบายไม่สบายชอบใจไม่ชอบใจเหล่านี้พวกนี้มันเป็นเวทนาทั้งนั้นแต่ทำไมให้กำหนดแต่อิริยาบถอย่างเดียว อย่างเงี้ยถ้ามุดเขาค้านอย่างเงี้ยฮะแต่ขอประทานโทษเดี๋ยวค่อย ตอบปัญหาตรงนั้นอีก
โยมอาจารย์เมื่อโยมอาจารย์พูดอย่างนี้อาตมาก็มีคำพูดอีกเหมือนกัน
ค่ะ
อาตมาเคยปฏิบัติยุบหนอมา
อ๋อค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ต้องเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่พร้อมกัน พร้อมกันยังไง
กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย
ใช่ใช่พร้อมกันอย่างนี้คือว่าเวลานั่งอยู่ปวดนี่นะก็ไปให้กำหนดปวดทันทีเลย
อ๋อค่ะ
ปวดหนอปวดหนอ
อ๋อ อ่าฮะ
ปวดหนอเวลาฟุ้งไป
กำหนดปวดนะกำหนดปวดนี่บอกว่าปวดหนอ
ต้องบอกว่าต้องบอก
อ๋อต้องบอก
ปวดหนอ
ก็ไม่ได้ดูปวดหรอกแต่ว่าบอกว่าปวดหนอ
ปวดขาหนอปวดขาหนอ
อ๋อปวดขาหนอด้วย
ครั้งแรกคงจะรู้อยู่ว่าปวดตรงไหนอยู่แต่ต่อมาให้บริกรรมทับอีก
บอกว่าขาด้วย มีบัญญัติ
ให้มันหนักแน่นอะไรทำนองนี้ให้สติไปอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะ ไอ้ที่เกิดน่ะคือตรงนั้น
ใช่
ที่รูปใช่ไหมฮะขา
ใช่ใช่
หรือที่
ที่เอวที่
ค่ะแต่ว่าเอามานึกบอกอีกทีครั้งต่อ
ก้นที่อะไรก็ว่ามา มันนึกก็อยู่อีกคนละที่
อ๋อนึกกับที่เป็นก็อยู่คนละต่างหากแล้ว
อยู่คนละที่กับเกาไม่ถูกที่คันแล้วงวดเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วเวทนาเวลาคิดไป เวลาคิดไป ก็ให้ไปกำหนดจิตที่นี่ โอ้คิดเนาะคิด คิดเนาะคิดเนาะคิดเนาะไป ก็เลยย้ายไปเจริญจิตตาตอนนี้
ค่ะ ย้ายไปบอก
จิต ถ้าย้ายไปเจริญจิตตานุปัสสนา
ไม่ได้ย้ายไปดูหรอกย้ายไปบอก
นะไปบอกไปบริกรรมนะ
ค่ะย้ายไปค่ะค่ะ
ทีนี้เวลานิวรณ์เข้าโยมอาจารย์ กามฉันทานิวรณ์ก็ดีพยาบาทนิวรณ์ก็ดีถีนมิทธะก็ดีก็ให้ไปย้ายไปทำมา
ค่ะ
ง่วงหนอง่วงหนอ
ง่วงนะ ง่วงเนาะ
ไป
น้องน้องน้อง
อย่างเงี้ย ท่านก็เลยบอกว่านี่แหละ เหตุผลที่จะต้องเจริญสติปัฏฐานไปพร้อมกันทั้งสี่
อ๋อเพราะ
แต่อาตมามาฟังที่นี่อาตมาครั้งแรกก็เอ๊ะทำไมพูดอย่างนี้วะ
ค้านกันไกลเลย
ก็ไม่ถึงกับไกลเท่าไหร่แต่ว่า อย่างนี้มันจะมีเหตุผลกว่า มีเหตุผลว่าไง
อ๋อ
ก็คือสติปัฏฐานเนี่ยเจริญหมวดไหนก็ได้แต่มันเชื่อมถึงกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันอย่างเช่นพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าเราเจริญกายานี่แหละถ้าเวทนาเกิดก็รู้ จิตเกิดก็รู้ ธรรมเกิดก็รู้ แต่ว่าฐานของเราคือกาย
ค่ะ
เนี่ย มันจะสะดวกกว่า
เพราะ ค่ะ
ที่จะไปย้ายไปย้ายมาแล้วก็ไปบริกรรมซ้ำอีก
ค่ะ
เลยเกาไม่ถูกที่คันซะอีกนะ
ค่ะ
สภาวะมันอยู่ตรงหนึ่งก็ไปบอกอีกตรงหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ย
นะคะนี่ก็เหตุผล
เหตุผล
สำคัญมาก ตามหลักที่พระพุทธเจ้า ประกาศอริยสัจ และประกาศกิจอริยสัจ ท่านบอกว่า อริยสัจมีสี่อย่างเนี่ยบอกว่าทุกขสัจเนี่ยเป็นกิจที่จะต้องกำหนดรู้ ควรกำหนดรู้สมุทัยสัจเป็นกิจที่ต้องละ นะคะนิโรธสัจเป็นกิจที่จะ ต้องแจ้งหรือควรแจ้ง มรรคสัจเป็นกิจที่ควรเจริญหรือว่าต้องเจริญ เพราะฉะนั้นการที่ท่านกำชับไว้เรื่องกิจของอริยสัจนี่ก็ เราจะไปดูเวทนาก็ได้ดูจิตก็ได้ดูธรรมานุปัสสนาก็ได้แต่เราก็จะเห็นทุกข์ไม่ได้ ทุกข์กิจแรกก็คือการกำหนดรู้ทุกข์ เป็นความจำเป็นในการเจริญหรือว่าปฏิบัติตามกิจของอริยสัจ ถ้าไม่มีทุกข์ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่ชื่อว่าได้ทำกิจอริยสัจเป็นข้อแรก อิริยาบถทุกอิริยาบถเนี่ยเป็นที่ตั้งของทุกขเวทนาทั้งนั้น หรือร่างกายทั้งหมดในเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นแท่งเนี่ยเป็นที่ตั้งของทุกข์ทั้งนั้น และเป็นที่ตั้งของปฏิกูลด้วย เพราะฉะนั้นการกำหนดอิริยาบถก็เห็นทุกข์ด้วยเห็นความเป็นปฏิกูลด้วยคือเป็นอสุภะก็ละวิปลาสด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
ธรรมะอื่นๆก็ละวิปลาสไม่ได้ข้อวัดปฏิบัติอื่นๆมีสติปัฏฐานนี่แหละที่ละวิปลาสได้
อืม อืม
นะฮะละวิปลาสได้ด้วยละตัวตนได้ด้วยละเห็นว่าเที่ยงเห็นว่าเป็นสุข นะเห็นว่าดีว่าสวยว่างามละได้หมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่ให้มากำหนดรู้ทุกข์ หรือให้พิจารณาทุกอย่างที่ต้องทำก็เพราะว่ามีทั้งทุกข์ด้วยมีทั้งอสุภเป็นอสุภะด้วยแล้วก็มีวิปลาสติดตามอยู่ใน รูปและนามนี้ด้วยไม่ว่างเว้นตลอดเวลา นะฮะประโยชน์ก็คือจะละได้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นจะต้องละเพราะฉะนั้นจะปฏิบัติธรรมหมดอื่นจะถึงบรรลุมรรคผลนิพพานย่อมบรรลุไม่ได้ นอกจากสติปัฏฐานสี่ ท่านอาจารย์มหาเคยพบไหมดิฉันก็ลืมจะสนิทเลยไม่สนิทเราแต่นึกไม่สละสลวย ที่พระพุทธเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอและเราและเธอทั้งหลายที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเพราะไม่ได้พบสติปัฏฐาน
ใช่ได้ยินอาจารย์
เคยพบไหมคะดิฉันลืม
เคยพบ
แล้วก็บัดนี้เราและเธอทั้งหลาย อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยได้มาพบสติปัฏฐาน อย่างเงี้ยค่ะ เราและเธอทั้งหลายจึงจะพ้นออกจากทุกข์ได้ ก็จำกัดความว่านอกอื่นธรรมะอื่นๆนอกจากสติปัฏฐานแล้วเป็นอันว่าบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้
ถึงจะหมายความว่าอย่างนี้ไม่ใช่ไหมโยมอาจารย์ถึงจะเจริญอย่างอื่นก็ตามแต่ต้องมาลงที่สติปัฏฐานนี่แหละ
จำกัดความ ค่ะ ค่ะเจริญ ค่ะค่ะคือเป็นบาท
แม้ เจริญฌานใช่ไหม
ค่ะ
ได้ฌานเจริญกสิณได้ฌานแล้วก็เวลาจะอันนั้นก็ต้องมาเจริญสติปัฏฐาน
ค่ะอย่างไรอย่างไรก็
เพราะว่าจะเอาองค์ฌานมาพิจารณา
ค่ะ
นั่น
คือธรรมะอื่นๆเขาไม่สามารถจะเห็นไตรลักษณ์ได้
โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว
จะปฏิบัติธรรมอย่างไรก็ตามให้สมาธิถึงรูปฌานอรูปฌานที่เป็นผลของสมาธิเขาก็ไม่สามารถจะ เห็นความเป็นจริงของรูปนามที่เป็นทุกข์ด้วยไม่เที่ยงด้วยเป็นอนัตตาด้วยใช่ไหมล่ะคะ อย่างนี้ลักษณะสามอย่างนี้ ไปพิจารณาธรรมะอื่นๆแล้วเขาไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ถ้ามาพิจารณาสติปัฏฐานแล้วสามารถที่จะรู้ความไม่เที่ยงด้วยความเป็นทุกข์ด้วยความไม่ใช่ตัวตนได้ด้วย นะฮะจึงจะละสังสารวัฏภพชาตินี้ได้ เพราะฉะนั้นถึงจะปฏิบัติ สมาธิถึงได้ฌานขั้นไหนก็ตามตามหลักฐานที่ท่านกล่าวไว้แต่ถ้าจะได้บุคคลนั้นจะได้บรรลุมรรคผลก็ต้องยกองค์ฌานขึ้นมาพิจารณาให้เห็นความเป็น ไตรลักษณ์ใช่ไหมล่ะคะเพราะแม้องค์ฌานซึ่งเป็นเวทนาทั้งห้านั้นก็มีไตรลักษณ์ด้วย
อ๋อ องค์ฌานทั้งห้ามีไตรลักษณ์อยู่ในนั้น
ค่ะมีไตรลักษณ์ด้วยค่ะ เพราะงั้นถ้าไม่พิจารณาองค์ฌานก็ไม่สามารถจะเห็นไตรลักษณ์ได้
ก็ชัดเจนแล้วโยมอาจารย์ ใช่ใช่
ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์เพราะว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ที่ละกิเลส เป็นอารมณ์อื่นๆยังละกิเลสไม่ได้แม้เห็นทุกข์อย่างนี้ก็ยังละกิเลสให้หมดไปไม่ได้ต้องเข้าถึง ทุกขลักษณะ จึงจะละกิเลสได้ ใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็เราก็ทุกข์กันแหละก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ยังไม่เห็นไตรลักษณะของเขาว่าอันนี้ของเขาเป็นทุกข์อย่างนี้ ยังไม่เข้าถึงความจริง ค่ะก็เลยก็ยัง กิเลสก็ยังปิดบังอยู่ได้ เมื่อไหร่ผู้ปฏิบัติจึงจะเข้าถึงทุกข์ ที่ แก้ไม่ได้
สังขารทุกข์เนี่ยนะ
ค่ะ ก็อยู่ใกล้กันนะฮะแต่ว่าเข้าใจยากเหลือเกิน
ก็ยอมอยู่กับโยมอาจารย์มัน อยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่รู้กัน
ค่ะนั่นน่ะสิคะอยู่ด้วยกัน
มันอยู่คนละมุมกัน
ค่ะ
เหมือนอย่างนั้นนะ
มาเหมือนกับอยู่คนละบ้าน
แล้วไม่ใช่เพิ่งอยู่มาด้วยนะ
เหมือนกับอยู่คนละบ้านคนละเมือง
อยู่มานานแล้วด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่ได้สังสารวัฏมานี่ก็นานแล้วแต่ไม่รู้
ค่ะ นับไม่ถ้วน
ต่างคนต่างอยู่
ค่ะต่างคนต่างอยู่มันน่าแปลก
น่าอันนี้แปลกจริงๆเลย
ที่เป็นเช่นนั้นเพราะเหตุอะไรล่ะคะ
เนี่ยแหละเพราะไม่เจอสติปัฏฐานนี่แหละ
<laughs> ก็เพราะว่า ไม่มีวิชา
ใช่ใช่โยมอาจารย์
ไม่มีวิชา ถ้าไม่มีวิชาก็คือ มีอวิชชา
ใช่ใช่
คือมีแต่ความไม่รู้ไม่รู้อะไรล่ะคะ
ไม่รู้ตามความเป็นจริงนี่แหละ
ค่ะไม่รู้ทุกข์
ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้นามไม่รู้รูปนาม
ไม่รู้ทุกข์นี่แหละเป็นเหตุให้ ค่ะถ้ารู้ทุกข์ก็เป็นวิชา ค่ะที่มาศึกษากันอย่างนี้ก็เพื่อจะประโยชน์ก็เพื่อจะให้เกิดวิชา ถ้าวิชามีที่ไหนอวิชชาก็หมดไปจากที่นั้น
วิชาตอนนี้เอาปัญญาใช่ไหมโยมอาจารย์วิปัสสนาหรือเปล่าวิปัสสนาปัญญา
ค่ะ ก็ถ้าถึงขั้นนั้นได้มันก็ดี
ยิ่งดี
<laughs> ค่ะแต่ไม่ถึงขั้นนั้นได้ก็ ปริยัติ ธรรมาทิฏฐิ
วิชา
และปฏิบัติธรรมาทิฏฐิ
สุตตมยปัญญานี่ก็พอเป็นไปได้ไหมโยมอาจารย์
<laughs> ค่ะอันนี้ได้แล้วค่ะสุตาเนี่ยสุตา
โอ้
ค่ะปริยัติสัมมาทิฏฐิไงทุกท่านได้หมด
อ๋อ
ถ้าไม่มีไม่การฟังนี้ไม่เกิดประโยชน์คือไม่ทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกหรือพิสูจน์ได้ด้วยตนเองแล้วเดนคิดว่าคงไม่พยายามมาหรอก
นี่แหละโยมอาจารย์
คงไม่พยายามมาเลิกไปดีกว่า
นี่แหละคือเหตุผล
ค่ะ
นี่คือเหตุผล
ไม่เห็นประโยชน์อะไรเลย
โยมอาจารย์ท้าประจำเลยนะว่า
ค่ะพิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้
ทุกข้อทุกคำ
ที่ว่า
ค่ะ
ดิฉันเนี่ยนะพูดอะไรไม่มีเหตุผลเนี่ยเอาค้านมาได้เลยว่างั้น
ค่ะ ค่ะถ้า
อาตมาก็พยายามจับผิดอยู่แต่มันไม่มี จับไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามีเหตุผลหมด
ค่ะก็พิสูจน์ได้เองนะคะ
นั่นน่ะเนี่ยพิสูจน์เองมีเหตุผลจริงๆใช่
ค่ะเพราะว่าเป็นสัจธรรม ที่พิสูจน์ได้ก็เพราะเป็นของจริงที่มีอยู่ประจำโลก
ใช่ใช่
ไม่แต่คนไทยเท่านั้น คนชาติอื่นๆเขาก็มีธรรมะเหล่านี้อยู่
นั่นเลยนั่น
แต่เขาไม่รู้
เนี่ย
ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ใช่
มีอยู่ประจำโลกเลยสังสารวัฏมีอยู่ตราบใดโลกตั้งขึ้นมาตราบใดธรรมะเหล่านี้ก็มีขึ้นมาตราบเท่านั้นเหมือนกัน ตราบนั้นเหมือนกันโลกพังทลายลงไปก็เป็นธรรมะเหมือนกันนะ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่เป็นธรรมะ แต่ธรรมะแบบ
ใช่
โลกถูกล้างไปโลกตั้งขึ้นใหม่ก็เป็นธรรมะอีกเอาสัตว์โลกก็มาปรากฏอีก ก็มีอยู่อย่างนี้เรื่องของโลกอ่ะถูกล้างไปบ้าง
มีอยู่แต่ไม่มีคนสอน
ตั้งขึ้นมาบ้าง
ไม่มีคนเข้าไปรู้
ไม่มีใครทราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ
นี่แหละ
ค่ะ
รู้ก็รู้แบบกิเลสอะ
ค่ะ
แบบ
ก็รู้แบบเป็นเรา
เราทั้งนั้น
ค่ะเราด้วย เราสวยเราดีเราเที่ยงเราเป็นตัว
อาจารย์ชัยวัฒน์พูดให้ฟังครับอาจารย์
ตนเป็นตัวขนของเรา
บอกว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นน่ะคำว่ารูปนามนี่ไม่ปรากฏ
ไม่ปรากฏหรอกค่ะไม่ปรากฏในโลกนี้
อันนี้ชัดเจนนะโยมอาจารย์นะ
ค่ะชัดเจนไม่ปรากฏ
ชัดเจนเลย
คำว่านี่แหละไม่ปรากฏ
คำว่ารูปนาม
ค่ะ ค่ะไม่
ไม่ปรากฏ
ปรากฏค่ะ มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก
อันนี้ ทั้งที่ว่ามีนะรูปนามในโลกมีนะแต่ว่าไม่ปรากฏ
ค่ะ ค่ะก็โลกนี่ ไม่ปรากฏแก่ปัญญา
ไม่มีปัญญา
ค่ะไม่ปรากฏแก่ปัญญาแต่ว่าทำไมไม่มีเหรอรูปนามมี
มีนะ
ค่ะรูปนามก็เป็นตัวเราเนี่ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยเรานั่งเรานอนเรายืนเราเดินเราเห็นเราได้ยินเราหอมเราเหม็นเราอร่อยไม่อร่อย เราเย็นเราร้อนสบายไม่สบายนี่มันก็เป็นเราไปหมดเลย
โอ้
มันก็ไม่เป็น ไม่เป็นขันธ์ ไม่เป็นธาตุ พระพุทธเจ้าบัญญัติ โดยความเป็นขันธ์ รูปนามเนี่ยนะคะย่อลงเราถึงจะเป็นเหลือแต่รูปกับนามโดยความเป็นขันธ์โดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความอินทรีย์โดยความเป็นอริยสัจ
ทำไมถึงพูดแบบนั้นให้กระจายแล้วโยมอาจารย์ให้กระจายความเป็นคนเป็นสัตว์ออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะกระจายจากตัวตนออกไปเป็น
พูดเรื่องขันธ์ห้าก็ให้กระจายให้ดูว่านี่ไม่มีตัวเราเลยนะ
ค่ะ ค่ะไม่มีตัวเรา
พูดเรื่องอายตนะก็กระจายธาตุก็กระจาย
ค่ะ ค่ะเขาทำการงานกันอยู่อย่างนี้ ให้รู้การงานของขันธ์ของธาตุของอายตนะ และความเป็นอินทรีย์ของเขา และความเป็นสัจจะของเขาย่อลงก็ คือ อริยสัจสี่ย่อลงมา
แต่พอสรุปแล้วก็คือรูปนาม
ค่ะ เหลือรูปกับนาม
แต่รูปนามก็มีหลายรูปหลายนาม ที่จะต้องศึกษาอีก
อ๋อ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็คือไม่อื่นจากทุกข์ หรือไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ไม่อื่นจากนี้
สรุปเลยอย่างนี้ได้ไหมโยมอาจารย์ธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมดอ่ะ มีแต่รูปกับนาม สอนเรื่องรูปนาม
ถ้ารวมแล้วก็เหลือแต่รูปกับนามถ้าย่อลงมา ค่ะถ้ากระจายออกไปก็กระจายออกไปเยอะแยะเลย
นับไม่ถ้วนเนาะ
เป็น
มากมาย
84,000 พระธรรมขันธ์ แยกกระจายออกไป
นี่นะเราก็เรียนพระไตรปิฎกโดยย่อสิโยมอาจารย์เนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้ราคาย่อ
รูปกับนามมีสองอย่างนั่นนะ
พระ ไตรปิฎก
แต่ไม่ค่อยจะจำเลย
ฉบับย่อ ค่ะ
ไม่ค่อยจะจำโยมอาจารย์
อ๋อแต่
ไม่ค่อยจะจำแล้ว ไม่ค่อยจะเข้าใจง่ายอย่างนี้
ค่ะ เพราะไม่ค่อยได้คุยไงคะไม่ค่อยได้กล่าว
อ๋อ
ธรรมะอันใดที่กล่าวอยู่เสมอก็จะคุ้นเคยแล้วก็ชำนาญเวลาพระสงฆ์ท่านก็เรียนกันแต่เรียนบาลีนะคะ
ใช่ใช่
หรือว่าเรียนทำเป็นหมวดหมวดอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่จะเรียนสังเคราะห์ธรรมอะสังเคราะห์ธรรมอย่างเงี้ยไม่ได้เรียน โดยความเป็นขันธ์อย่างเงี้ยโดยความเป็นธาตุ เนี่ยธาตุก็มี18ขันธ์มี5ธาตุ18นะฮะ อายตนะ
12
12ขันธ์5อายตนะ12ธาตุ 18 อินทรีย์ 22อริยสัจ
58 อินทรีย์ 22 4
4ปฏิจจสมุปบาท 12
12เหมือนกัน
ค่ะอย่างเงี้ย วิปัสสนาภูมิ
วิปัสสนาภูมิ6
ค่ะวิปัสสนาภูมิ6
เอาย่อๆรูปนามนี่ก็พอแล้วนะโยมอาจารย์เนาะ
ค่ะพอค่ะ
จำง่ายดี
พอค่ะแต่อันนั้น
แต่ว่าที่นี้ต้องฟังแง่มุมเข้าที
เป็นเครื่องเรืองปัญญาที่จำได้ก็ดีเกิดไปข้างหน้าจะได้พบพระพุทธศาสนาฟังอะไรก็ปั๊บเดียวเข้าใจหมดเลย
อ๋อเข้าใจได้หมดเลยอ๋อ
หรือพบพระเจ้าแสดงธรรมก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปเลย
พูดแง่ไหนก็ได้นะ
ค่ะเห็นไหม น่าศึกษาที่สุดเลยเรียนว่าพระคุณเจ้า หรือญาติโยมเนี่ย ที่มายังมาสนใจธรรมะแบบนี้เรียนว่าเป็นคนมีบุญเก่าทำไว้ดี แต่มาสนใจธรรมะแบบนี้แล้วคนก็นิดหน่อยไม่ค่อยมากที่อื่นนะเป็นร้อยๆพันๆกันน่ะนะ
เนี่ย นานๆก็ได้
เยอะแยะหมดเลย
นานๆได้ยินได้ฟังโยมอาจารย์ให้กำลังใจครั้งหนึ่ง
อ้าวจริงๆค่ะมีบุญเก่ามาถ้าไม่งั้นไม่มาหรอกค่ะ ก็ไม่เห็นว่าจะมาหน้ามาศรัทธาอะไร คนพูดกันแถมเป็นผู้หญิงแก่ๆอีกพระก็ไม่คุยมากซะด้วยดิเพราะงั้นพระคุณเจ้าคุยต่อไปดิฉันไม่มีแล้วดิฉันฝากไว้ด้วยนะ
นั่นเลย
ฝากไว้ตรงนี้โต๊ะนี้ฝากไว้ด้วย
พาใครอะโยมอาจารย์
ญาติโยมฝากพระคุณเจ้าทุกท่าน
โอ
ท่านอาจารย์มหา
้ ทุกท่านทุกท่าน
ท่านอาจารย์มหาเป็นอันดับ
ทุกท่าน ไม่เกี่ยวกับอาตมาทุกท่านเลย
หนึ่ง อ๋อเกี่ยวฮะเกี่ยวด้วย เป็นผู้นำดิฉันขอฝาก
โอ้ยโยมอาจารย์
ธรรมะแบบนี้เอาไว้ที่ศาลานี้ด้วย
โอ้ยัง
ให้กระจายไปทั่วๆไปญาติโยมก็ต้องมากันนะคะเพราะที่นี่เป็นที่สปายะ หาอุตุสปายะอาหารสปายะ สถานที่ก็สปายะเสนาสปายะ อาหารสปายะอุตุสปายะ บุคคลสปายะธรรมะสปายะ
โยมอาจารย์ทำให้หมดแล้วเนาะ
มีอยู่ครบ
ทำไว้ให้หมดแล้ว
ค่ะมีอยู่ครบค่ะ
ครบหมดแล้ว
เขาก็อยากจะมากันแต่ต้องมีผู้คุยชี้แนะนำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ไม่ได้ขั้นถึงขั้นวิปัสสนาขั้นปฏิบัติก็ให้ได้ขั้นปริยัติให้พิสูจน์ได้ด้วยตัวของตัวเอง พูดแล้วให้เขาพิสูจน์ได้เขาย่อมศรัทธา พูดแล้วล่องล่องลอยลอยไม่มีเหตุมีผลเขาก็หมดศรัทธา
โอ้
ค่ะมันก็มีหลายกรณีนะคะคือจะต้องมีสิ่งแวดล้อมหลายอย่างด้วยกันจริงเพราะงั้นจึงมีสปายธรรมถ้าพูดเต็มๆต้องมีถึง7ประการ เพราะงั้นญาติโยมเขาจะไม่เบื่อหน่ายที่จะมาถึงแม้ไม่มีคนแก่นี่มาพูดแจ๋วๆเขาก็มาเรียนว่า เขาไม่มาเพราะคนพูดหรอกเขามาเพราะว่าเขาพิสูจน์ได้มากกว่า ค่ะที่ไปมากันอยู่
หมายความว่า เมื่อเวลาฟังธรรมะก็ไม่ต้องไปสนใจคนพูดเนาะสนใจธรรมะเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องสนใจค่ะเพียงแต่ว่า
สนใจเหตุผล
อะไรอ่ะ พูดแล้วพิสูจน์ได้
ใช่ใช่ใช่
ก็เพียงพอแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าพูดแล้วล่องล่องลอยลอยก็ไม่ควรจะมีศรัทธา ก็คงจะเลิกลากันไปแล้วอันนี้ก็ยังผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวชุดนั้นไปเดี๋ยวชุดนี้ก็มาใหม่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ค่ะ
มันท้าให้พิสูจน์โยมอาจารย์
ค่ะน่าพิสูจน์ด้วยค่ะ
ของจริงก็ทนต่อการพิสูจน์
ท้าด้วยแล้วหน้าด้วยค่ะ
ทนต่อการพิสูจน์ธรรมะพระพุทธเจ้า
ค่ะนะคะท่านอย่าท้อแท้เพราะอันนี้เป็นปัจจัยต่อไปข้างหน้า เพราะว่าธรรมทั้งหลายในโลกเนี่ยท่านคะ ที่จะเป็นเองลอยๆโดยไม่มีเหตุและไม่มีปัจจัยนั้นไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราคิดไม่ถึงโดยจินตาก็ยังเห็นนะคะแต่เราต้องเข้าใจปริยัติก่อน เรามีปริยัติเรามีสัมมาทิฏฐิอันนี้ก่อนแล้วเราสามารถที่เชื่อมโยงธรรมะนี้ได้ว่าอันนี้ถ้าไม่มีเหตุตรงนี้แล้วจะไม่มีปัจจัยตรงนี้เป็นไปไม่ได้ ไอ้ปัจจัยตรงนี้มาจากเหตุอะไรเราก็สามารถจะรู้ได้ เนี่ยค่ะเพราะงั้นทำ
หมายความว่าถ้าเรามีอภิญญาย้อนหลังไปเนี่ยนะที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยอดีตชาติ
อภิญญาเราไม่มี
สมมติ
สมมุติ
ถ้าเรามีอภิญญาถ้าเราย้อนไปข้างหลังนะ ในอดีตชาติก็คงจะเคยสั่งสมแบบนี้มาก่อน
อ๋อค่ะแน่นอนผลปัจจุบันก็คือต้องมีเหตุอดีต
ใช่ใช่
ค่ะเพราะงั้น เหตุปัจจุบันก็คือมี ต่อไปผลที่อดีตและที่อนาคต
ก็
ต้องมีการ
จู่ๆมานั่งอยู่นี่คงไม่ได้นะ
ค่ะ
จู่ๆจะมานั่งอยู่เลยนี่
ค่ะ
ไม่มีเหตุปัจจัย
ไม่มีอ่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะต้องมีเหตุปัจจัยทั้งนั้น
เพราะนั้นก็ ไม่ว่าโยมไม่ว่าพระเนาะก็น่าชื่นใจ
ค่ะ
โยมอาจารย์รับรองแล้วว่าเราเคยมีเหตุปัจจัยมานะ แต่
ก็คิดเอาสิฮะคิดให้มันตรงกับความเป็นจริง
ก็ตรงไงโยมอาจารย์อาตมารับรองว่าอาตมาก็ยอมรับว่าตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
จู่ๆจะมาโผล่พรวดมานั่งอยู่เงี้ย
ค่ะ
ถึงมาก็ไม่ชอบหรอก
คน ค่ะไม่สนใจหรอก
หนี
ไม่ติดใจ
โอ๊ย
พิสูจน์ไม่ได้
ปฏิบัติฟุ้งไม่เอา
ให้มาอยู่เฉยๆไม่ให้ทำอะไร
นั่นน่ะดิ
ให้อยู่เฉยๆอย่าทำอะไรสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่จำกัดความซะด้วย นี่คือสำรวม <laughs> ไม่ใช่สำรวมนั่งตัวแข็ง อย่าทำขออย่าทำสิ่งที่ไม่จำเป็นถ้าจะทำอะไรขอให้พิจารณาเสียก่อนว่าจำเป็นหรือไม่
นั่นตรงนี้แหละสำคัญนะ
แต่นี้ผู้ปฏิบัติก็ไปนึกเอาเองสิพอจะคิดอยากจะทำอะไรไอ้จำเป็นหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ที่ฟังไม่เข้าใจก็อาจจะคิดว่า ไปนั่งอยู่นิ่งๆนะบอกว่าให้นั่งเฉยๆนี่อย่าทำอะไรสิ่งที่ไม่จำเป็นก็นั่งรีบเลยตัวแข็งเลยรวมกันหมดเลยบางคนบอกนอนก็เอาตัวแนบพื้นไปเลยแนบเตียงไปเลย คือสำรวม <laughs> อย่างเงี้ยก็มีนะฮะก็มีจนกว่าจะมาคุ้นเคยแล้วฟังเข้าใจ แล้วถึงจะไม่ทำอย่างนั้นความจริงไม่ใช่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นคืออย่างไรก็คืออย่างนี้ อย่างเงี้ย
อย่างนั้นอย่างนี้
<laughs> ค่ะ จำเป็นอยู่ที่ร่างกายที่รูปที่นาม จำเป็นอยู่ที่ตรงนั้นไม่ได้จำเป็นอยู่ที่เราคิดนึกหรือบอกเอา แต่ความจริงสภาวะเขาก็เกิดแล้ว ความจำเป็นก็เกิดแล้วแต่ว่าผู้ปฏิบัติยังไปนึกบอกสำทับอีกพอกลับมาเอามานึกซะมันก็มารู้บัญญัติใช่ไหมฮะก็มีบัญญัติอยู่ที่ใจใจที่จะไปรู้ความจริงของสภาวะมันก็ไม่มี เพราะใจมันมาบริกรรมบัญญัติไปแล้วเช่น นั่งหนอนั่งหนอ อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วทำไมใจจะไปจรดที่รูปนั่งได้อะ ใช่ไหมฮะใจก็คือสติ ใจก็คือสติที่จะระลึกในรูปนั่งก็แล้วก็มาบอกว่านั่งหนอนั่งหนออย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะไปรู้รูปนั่งได้อย่างไร
รู้ไม่ได้แบบนี้
รู้ไม่ได้มันก็มานั่งหนอนั่งหนอเพราะใจอ่ะใจเป็นผู้ทำกรรมฐานเป็นผู้ปฏิบัติ ใจเป็นผู้ปฏิบัติแต่รูปนามอื่นๆเป็นอารมณ์ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โยมอาจารย์
ค่ะ พิสูจน์ได้เลยค่ะท่านค่ะเพราะงั้นฟังแล้วก็ตามพิสูจน์ด้วยค่ะถ้าพิสูจน์ไม่ได้ไม่ควรเชื่อถือ ค่ะ
แต่มันจะพิสูจน์ได้โดยการทำกรรมฐานจะพิสูจน์ได้
ไปทำกรรมฐานก็เลยปิดกั้นทั้งหมดทำให้การพิสูจน์มีไม่ได้เลย
พิสูจน์ได้เหมือนกันโยมอาจารย์ว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะมึนไง
อ๋ออันนี้มันต้องรู้กันซะก่อนแล้วทำกันจนโชคโชนแล้วถึงจะมารู้ <laughs> ใหม่ๆก็ไม่รู้เหมือนกันที่ไม่รู้เพราะอะไรอ่ะเพราะฟังแล้ว ไม่เข้าใจค่ะ
ฟังไม่เข้าใจ
ค่ะไปเข้าใจที่อีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่าตัวเองเข้าใจผิดมาก่อนแล้ว
เข้าใจไป ค่ะ
เคยเข้าใจผิดมา
เข้าใจผิดมาก่อนด้วยว่า
ในสังสารวัฏกันแล้วกัน
ถ้าต้องทำให้ใจเนี่ย ถ้าปฏิบัติแล้วต้องทำให้ใจเนี่ย เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเลยที่ไม่ชอบมากที่สุดผู้ปฏิบัติก็คือฟุ้ง แล้วที่ผิดมากที่สุดก็คือฟุ้งแล้วรีบกลับมา แล้วต้องมีการรุนแรงคือยื้อยุดกันด้วย เนี่ยอันเนี้ยผิดที่สุดนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากเพราะไม่ชอบเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาใส่ใจรูปนั่งนี่ต้องให้ชัดลงไป อย่างเงี้ยก็มุ่งลงไปเนี่ยนะเลยไปเลย เลยออกนอกเรื่องนอกราวไปเลย เนี่ยค่ะเข้าใจผิดตรงเนี้ยมุ่งลงไปจับลงไปเลย เพราะว่าจะได้อยู่จะได้ไม่ฟุ้งก็เพราะว่าไม่ชอบฟุ้งอย่างเงี้ย บอกว่าฟุ้งเป็นธรรมะ <coughs> ฟุ้งเป็นนามธรรม ฟุ้งเป็น ขันธ์จะเอาไปไหน ฟังไม่เข้าใจ
โอ้
พูดอะไรเลอะเทอะ <laughs> ฟุ้งเป็นธรรมะได้ยังไงฟุ้งเป็นกิเลสอ้าวกุศลธรรมะอกุศลธรรมะจะเอาไปไหน <laughs> อย่างนั้นก็ไม่ครบสิกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอพยากตาธรรมะ ก็ไม่ครบสิใช่ไหมมาติกาไปไหน
เออ
<laughs> เห็นไหมฮะนี่แหละ
หมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมโยมอาจารย์
ค่ะ
พออยากจะเจอธรรมะธรรมะแสดงให้ไม่เอา
ไม่เอาจะเอาอย่างนี้
พอไปเจอแล้วไม่เอา
จะเอาอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอาจะเอาอย่างนี้
อ๋อจะเอาดีๆ
เอาธรรมะเงียบๆเอาธรรมะที่มีความไม่รู้
อ๋อธรรมะเงียบ
แต่ธรรมะที่จะทำให้เกิดความรู้ไม่เอา เนี่ยเพราะไม่เข้าใจไงฮะเข้าใจผิดคือ
เข้าใจว่ามาปฏิบัติแล้วจะมาฟุ้งงี้ไม่ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเข้าใจแบบเนี้ย
เข้าใจผิดคือมีอวิชชา นั่นนะทีจะมาฟุ้งซ่านอยู่ทำไม
นั่นเสียเวลาหมด
จะมาให้นั่งเฉยๆทำไมเสียเวลาเขามาเขาต้องการจะทำงาน
นั่นไง นั่นไง ถ้าจะฟุ้งก็ต้องฟุ้งเรื่องดีๆมาฟุ้งเรื่องไม่ดีไม่ได้ เสียหมด
เนี่ยเรื่องความเข้าใจความ
อันนี้เลยโยมอาจารย์ที่บอกใจไม่เป็นมัชฌิมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คะ
ใจไม่เป็นมัชฌิมา
อ๋อ คำว่ามัชฌิมานี่หมายถึง <coughs> ทั่วแล้ว
โอ้
ทั่วแล้วค่ะคือถ้าไม่อย่างนั้นก็มันก็ลงกลางไม่ได้สักทีหรอก
เอาให้กลางๆลองดูโยมอาจารย์พูดให้กลางๆนะ
เราไม่ได้เอาให้ <laughs> เราไม่ได้เอาให้ผู้ปฏิบัติไปศึกษาจนทั่วแล้ว ทั่วของกิเลสที่มีอยู่ในใจของตัว ค่ะอย่างนี้นะคะ